เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหนึ่งวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขน ในการพระราชทานเพลิงศพ นางสืบพรหมสิริสุขะ ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2566 สิริอายุ 97 ปี นางสืบพงศ์สิริสุขะ เป็นบุตรของนายศิลป์และนางสันสวัสดิ์รุ่งเรืองสิทธิ์ เกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2468 สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนโพธิทัศน์ ส่วนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายศึกษาที่โรงเรียนนาฏศิลป์ เริ่มทำงานที่แผนกนาฏศิลป์กรมศิลปากร โดยได้รับคัดเลือกให้เป็นต้นแบบของผู้แสดงละครรำเสภา เรื่องขุนช้างขุนแผน หลังจากนั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ครูนาฏศิลป์โรงเรียนจิตรลดา ทำหน้าที่ถวายการสอนพระราชธิดา ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรขณะทรงพระเยาว์โดยเป็นครูพิเศษก่อนจนถึงปี 2515 จึงได้รับการบรรจุเข้าเป็นครูประจำ ตลอดชีวิตนางสืบพงษ์ได้ใช้วิชานาฏศิลป์ที่ร่ำเรียนมาจากบรมครูถ่ายทอดนักเรียนจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยความทุ่มเทจนถึงวัย 89 ปี จึงกราบถวายบังคมเกษียณอายุราชการ โดยได้รับเครื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย และเหรียญรัตนาภรณ์ชั้น 5 ด้านครอบครัวสมรสกับพันเอกชลอสิริสุขะ มีบุตรธิดา2 คน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุ 2 วัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขน ในการพระราชทานเพลิงศพ นายนาวีเลิศพานิชกุล ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2566 ด้วยอาการเลือดออกในสมอง สิริอายุ 75 ปี นายนาวีเป็นบุตรของนายเลี้ยวเทียนเสียง กับนางโคเงินเฮีย เกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2491 สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เข้าทำงานที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และบริษัทเอสโซประเทศไทย นายนาวีเอาใจใส่การงานหน้าที่ และเพิ่มพูนความรู้เรียนต่อด้าน Marketing Strategy ที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนสหรัฐอเมริกา และเรียนหลักสูตร International Management Program ที่ International Institute for Management and Development IMD สวิตเซอร์แลนด์ หลังจากเกษียณอายุราชการในตำแหน่งกรรมการบริหารบริษัทเอสโซประเทศไทย ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทต่างๆ รวมทั้งช่วยงานราชการเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ การวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรม ด้านครอบครัวนายนาวีสมรสกับนางประภัยเลิศพานิชกุล สกุลเดิมคุณจักร มีบุตรธิดา2 คน